เพื่อนๆครับอัปเดตล่าสุดใครที่ติดเหลืองหรือระบบมีการอัปเดตไม่ว่าจะเป็นโปรไฟล์หรือเพจติดเหลืองกันตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ยังไม่หาย คือกดเข้าไปดูแล้วเครื่องมือยังปกติอยากสร้างรายได้โปรไฟล์ก็แนะนำเพจก็แนะนำทุกอย่างปกติ แต่ทำไมโปรไฟล์ติดเหลือง ระบบได้ตรวจสอบย้อนหลัง บางคนไม่รู้ว่าทำผิดในปีไหนปี 2019 20 21 22 23 24 แต่ระบบคือตรวจสอบคือเราเป็นสแปมอะระบบได้ลบโพสต์หรือลบคลิปออกแล้วครับในปีที่ผ่านมาหรือปี 2024 ทุกคนก็จะโดนกัน หลายๆคนไปเช็คที่กล่องข้อความสนับสนุนยังมีการแจ้งเตือนถามว่าเราต้องแก้ไขยังไงเราต้องลบออกไหมคือมันลบไม่ออกหรอกเพราะว่าคือหลายๆคนคือพยายามลบแล้วลบไม่ออกหรือลบออกแล้วระบบก็ยังเก็บข้อมูลไว้ในโปรไฟล์หรือเพจของเรา มีผลกระทบอะไรไหมในการสร้างรายได้ไม่มีนะครับลดค่าการมองเห็นประมาณ 20-30% แต่ไม่ต้องตกใจพยายามอย่าทำผิดซ้ำทำดีไถ่โทษเยอะๆวิธีแนะนำนั่นก็คือโพสต์ปกติ ระบบอาจจะอัปเดตผิดพลาดเองกับ Facebook นะครับแล้วก็จะกลับมาปกตินะครับพยายามไปเช็คที่กล่องข้อความสนับสนุนทุกครั้งว่าเราทำผิดอะไรหรือระบบมีการ